นะครับก็ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 30 พฤษภานะครับ ผมเป็นวันศุกร์แล้วนะครับ น่าจะวันศุกร์แล้วแหละนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นะครับผม ก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่สบาย 2-3 วันแล้วนะครับ ก็ถ่ายลงคร่าวๆนะครับเผื่อเจอ FC ท่านใด อยากได้เอาไปใช้งานนะครับผม นะครับ อันนี้ใช้เดียวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ของเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวตัวไหนพอบอกราคาได้ผมก็จะบอกนะครับ ถ้าบอกราคาไม่ได้ก็ท่านสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร หรือที่ไลน์ที่ผมลงให้นะครับอันนี้เป็นสายเทพที่พี่เป้ทำไว้นะครับ สายเปิดเพลงนะครับ สามารถต่อยาวได้เหมือนทุกคลิปที่แจ้งไปนะครับ ชุดละก็คือต่อเส้นนะครับ 350 บาทนะครับผม ก็จะมี network ของ Amateur นะครับนี่ตัวมีโลโก้นะครับ3x2 ตัวนี้ขายตัวละ 900 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวไม่มีโลโก้ก็อยู่ 700 บาทนะครับ3x2 เช่นกัน network ตัวอื่นก็มีนะครับนี่ อย่างเช่นคู่นี้ประมาณนี้นะครับมีท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ นะครับผม นะครับ ตั้งเป็นแนวนอนก่อนนะครับผม เมื่อยนะครับพอลง YouTube น่าจะได้แนวนอนมากกว่านะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยลงลืมๆนะครับ ช่วงนี้ ก็ตอดแตรดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นหวัดนะครับ เอานะครับ ตัวนี้เป็นมิกเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็น mix MBA นะครับ ก็แจ้งก่อนนะครับ ที่ดันสไลด์ลงไว้เนี่ย คือเสียงออกใช้ได้นะครับ ส่วนตัวที่ดันสไลด์ขึ้นอย่างเงี้ยก็คือเสียงไม่ออกนะครับ ตัวนี้ พร้อมหม้อแปลงนะครับผมหม้อแปลงก็ตัวนี้ขายอยู่ 1,500 บาทนะครับ ก็ถ้าค่าส่งก็จะมีอยู่ 200 บาทนะครับ ตัวนี้ทั่วไทยนะครับ นะตัวอื่นก็สามารถรับชมได้ตามนี้เลยนะครับ ก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี stage box ตัวหนึ่งด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไมดานะครับ DL32 ตัวนี้ 38,000 บาทนะครับ DBX ตัวนี้ 260 นะครับ DBX 260 ตัวนี้อยู่ 4,700 บาทนะครับผมตัวนี้เป็น USA นะครับ tarp นะครับ XA18 Tarp Pro นะครับเพื่อท่านใดหาใช้งาน ตัวล่างสุดนี่เป็น ตัวไหนเป็นโฮนิกดันฮอนอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้แรงมากของใหม่อยู่ 20,000 กว่าบาทนะครับ ก็ร้านเราขายอยู่ประมาณ10,000เดียวนะครับ หรือต่อรองหน้างานได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น FA นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 3,000 3,000นะตัวนี้ 3,000 RMS นะครับตัวนี้ขายอยู่ 9,000 บาทนะครับ Crown 1,500นะครับก็สอบถามมาได้ Pro Eurotech 240 นะครับก็สอบถามราคาเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับก็จะให้เห็นรูปตามนี้เลยนะครับเผื่อท่านใดหาไปใช้งานนะครับ ถูกใจก็จัดเลยนะครับผม ของมีเยอะนะครับ Power Amp มีจำนวนเยอะเลยนะครับ NTS ก็ประมาณนี้นะครับ Pro Eurotech Hammer นะครับ EN นะครับนี่ นะครับผม PX 1,600 PS 800นะครับ Pro Eurotech นะครับ เนี่ยนะครับ EU 400 ก็มีนะครับยี่ห้อนี้ MyNPE EU 100นะครับ NTech รุ่นแรกก็มีนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อตามนี้เลยนะครับหน้าขาว Oxbit ตัว3,600 18 นิ้วค่าละ 2 สบายเลยครับ แท่นละ 5,900 บาทนะครับ Oxbit นะครับเป็น Power Amp Switching ตัวนี้เป็น JBL 4 Channel นะครับ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับวันนี้วันเดียวนะครับ นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น FA นะครับตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น 5,000 นะครับ ก็จำไม่ได้ว่าใครมัดจำไว้หรือเปล่านะครับถ้าไม่เจอคลิปนี้นี่ไม่มีใครแสดงตัวก็จะเอาออกมาขายแล้วนะครับ ไซเบอร์ตัวนี้เป็นไซเบอร์ 10D นะครับ 22,000 บาทนะครับของ วาเทคนะครับผมเอาไหนพี่เป้สวัสดีหน่อยสิเดี๋ยวเขาว่าไม่เห็น
ครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับ FC ด้วยนะครับผม
นะครับบอกพี่เป้งานล้นมือไหม
ไม่ลงมือนะครับเรื่อยๆครับผม
อ๋อเรื่อยๆเนาะพี่เป้บอกเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ไปเรื่อย
เพราะ นะครับผมนำเสนอนะครับเช็คแล้วปกตินะครับ
ๆอะไรครอสอะไร
อันนี้ไม่ออกอะไรนะกลางข้างขวาไม่ออกก็คือ
ตัวนี้
กลางตัวนี้ไม่ออกนะครับชแนลเดียว
ตกลงตัวไม่ออกจริงๆใช่ไหม
ไม่ออกจริงๆครับผม
ขายเท่าไหร่
ขายอยู่เท่าไหร่ดีนะครับผม 600 บาทพอแต่ใช้สองทางอ่ะฝั่งนี้ใช้ปกติเลยนะครับผมแต่นี้บีดกลางแหลมออกปกตินะครับผมฝั่งซ้าย
600 บาท โอเค
600 บาทนะครับผม
600 บาทนะครับค่าจัดส่ง100 บาทเนาะของคันนี้
คันนี้ครับผม
นะครับตู้ข้างในนั้นเป็นตู้อะไรทำไมสวยแท้ยี่ห้ออะไร
JBL ครับผม JBL
JBL แท้ไหม
แท้ครับผม
เนาะอ๋อ
แท้
ก็ไม่มีมุกนะครับวันนี้รู้สึกว่ามณีทะเลรำไม่สบายนะครับแต่ตอนหลายวันแล้วนะครับต้องขออภัยด้วย
ไม่มีมุก นะครับ
อ๋อนะครับ JBL แท้นะครับผม ก็มีอยู่4ใบนะครับเบส18 นิ้ว2กลาง15 นิ้ว2ใบนะครับก็ใบละ 7,000 นะครับเผื่อท่านใดหาไปใช้งานนะครับผม มิกอัลโต้นี่เป็นไง
โตยังเซ็ตไม่เสร็จเลยครับผม
ได้มาจากไหนนี่คิเรแท้
ได้มาจากชลบุรีครับผม
<coughs> เอาแล้วของประดิษฐ์นั้นยังไม่ได้เช็คเหรอข้างบน
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังกองอยู่อ๋อโอ้ไอตู้นี่แล้วพี่เป้นี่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 
ขายครับขาย
นี่ตู้ซับ
เครื่องมัน
เครื่อง
นะครับ นี่แบบนี้เลย
อันนี้เป็นอะไรอันนี้อ๋อนี่เครื่องใช้กับ
เครื่องตัวนี้
ตัวไหน
เครื่องตัวนี้นะครับ
ใช้กับตู้กลาง2ใบ2ข้างเป็น
ครับ sub bass
sub bass ของ Storm
ครับผม
sub bass ของ Storm นี่ก็หลายตังค์แล้ว
ครับผม
นะครับ MBA 2 ตัวนะครับพร้อม Power Amp ชุดนี้ขายอยู่ 6,000 บาทนะครับเพื่อท่านใดหาไปใช้งานนะครับใหม่ๆเลยนะครับไม่เอี่ยมอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนอ่ะแล้วให้มาชมตรงนี้นะครับ เพื่อถูกใจตัวไหนนะครับเอาซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับจะเดินให้ดูช้าๆไปนะครับผม โอ้6 นาทีแล้วถ้ามันตัดเองก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปดู memory เลยนะครับถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้เยอะมากมหาศาลเลยนะครับแต่ละวัน นะครับเอา เพื่อท่านใดหานะครับประมาณนี้ จะลงมาช้าๆนะครับ เนี่ยนะครับ ชุด EQ อันนี้ชุดปรีนะครับ มีเยอะเลยนะครับราคาย่อมเยาวนะครับ cross นะครับ cross ของประดิษฐ์เจริญก็มีนะครับผม ตัวนี้จะเป็น cross ดิจิตอลนะครับเป็นของจูปิเตอร์นะครับจูปิเตอร์พร้อม rack นะครับ พร้อม rack พร้อม plate ของ CM นะครับ10,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับ PS15 ก็มีนะครับผม พี่เปเอามาเสียบให้แล้วนะครับเดี๋ยวเดินโฉบๆดอกลำโพงเพื่อมีท่านใดสนใจนะครับโฉบๆก็ เนี่ยนะครับโต๊ะ เต็มโต๊ะประมาณนี้นะครับแหลมจรวดก็มีนะครับตัวละ350 บาทจะเป็นคาเนะนะครับน่าจะเป็นดอกคาเนะซะส่วนมากที่เหลืออยู่นะครับ เนี่ยนะครับคาเนะรุ่นนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกองเลยนะครับขนาดเท่า750นะครับของคาเนะแล้วก็อีกหลายยี่ห้อนะครับตัวละประมาณ800 บาทนะครับ อันนี้ก็สีส้มขนาดเท่าคอม50นะครับตัวละ500 บาทครับ แหลมจรวดก็เท่ากันครับ350ตัวคาเนะตัวนี้ก็ขนาดเท่า750ตัวละ700 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดเท่า750นะครับตัวละ800 บาทนะครับไม่รวมปากนะครับ ตัวละ500 บาทนะครับขนาดเท่า750ตัวนี้ ไอขนาดเท่าคอม50นะครับผม ดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงก็จะเป็นกิฟนะครับกิฟเดิมๆสวยๆก็ดอกละ 1,900 บาทนะครับกิฟ1899นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นดอกกิฟที่เสียนะครับมีอยู่12ดอกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ12 ดอกนะครับดอกละ 1,300 บาทนะครับยังไม่เคยโดนแกะนะครับสายก็ยังมีครบหมดนะครับเหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปนะครับสายลำโพง4x2.5 ม้วนละ1,000นะครับค่าส่งก็100 บาทนะครับ 4x1.5 ม้วนละ900 บาทนะครับสายไฟเต็นท์นะครับ100 เมตรก็สอบถามมาได้สายไฟถนน50 เมตรสอบถามมาได้นะครับมีของครบหมดนะครับให้ท่านได้เอาไปใช้งานนะครับดอกกิฟนะครับ2199 21 นิ้วมีอยู่4ดอกขายอยู่ 7,800 บาทขายรวมนะครับผม กิฟ 2199 นะครับ 21 นิ้วนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง ใช้ได้ทุกดอกนะครับ 4 ดอกขายรวม 7,800 บาทนะครับ 21 นิ้วระห่ำดอกละ 3,000 บาทนะครับ 21 นิ้วระห่ำดอกละ 3,000 บาทนะครับ แร็ก 2U ลึก 16 17 นี่แหละนะครับ ใบละ 1,500 บาท 1,400 บาท 1,400 บาทนะครับ ตัวนี้มีตำหนินะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ ดอก 15 ก็มีให้ชมนะครับ ดีดอก 15 นิ้วนะครับผม ก็สนใจดอก 15 ตัวไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้เป็นไอบ้า 21 นิ้วนะครับ ดอกละ 3,500 บาทนะครับ ไอบ้า 21 นิ้ว ดอกละ 3,500 บาทนี่มีอยู่ 8 ดอกนะครับ ตัวนี้เป็น GST นะครับ GST P Audio 1,200 วัตต์นะครับ ก็ราคาสอบถามมาได้นะครับ เนี่ยนะครับ ดอกลำโพงนะครับ Accord นะครับ Accord รุ่น IMS นะครับ ดอกละ 800 บาทนะครับ ผ่านการซ่อมมานะครับ ก็ Audio Device นะครับ มีอยู่ 4 ดอกนะครับ ผ่านการซ่อมมาแล้วคาเนะนะครับคาเนะอินเทนนก็ดอกที่ซ่อมมาก็ดอกละ1,200 1,300นะครับ สนใจตัวไหนสอบถามมาได้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ทางนั้นก็จะมีเป็นไฟพานะครับ เป็นกองนะครับ ไฟพานะครับ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ ตัวละ500-600นะครับ 500-600 700นะครับ 3 in 1นะครับ KTH 16 โอห์มนะครับ ดอกละ 1,200 บาทนะครับ มีอยู่ 4 ดอก เดิมๆสวยๆ Accord ก็จะมีอยู่ 4 ดอกนะครับ Accord สภาพสวยนะครับ ก็จะมีเดิม เดิมก็มีซ่อมก็มีนะครับ เดิมๆรู้สึกว่าน่าจะมีอยู่ 3 ดอกนะครับ ผมขายดอกละ 1,800 บาทนะครับ Accord 21 นิ้วแม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์นะครับ เดิมเดิม 3 ซ่อม 1 มีอยู่ 4 ดอกนะครับผม ดอกละ 1,800 บาทครับผมอ่ะเพื่อท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ตู้ลำโพงวันนี้ยังไม่ได้เดินผ่านเลยนะครับ เนาะก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สอบถามเผื่อท่านอยากเห็นตัวไหนตัวอื่นที่ไม่ได้ลงในคลิปนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตู้กลาง 10 นิ้วนะครับ สามารถเอาไปตัดเป็น 12 นิ้วได้นะครับ ผมเอา 12 นิ้วลองแล้วนะครับผมเนาะ ใส่ได้นะครับ เอาไปตัดใส่ได้ ตัวนี้ขายรวมอยู่ 4 ใบ 2,200 บาทนะครับผม 2,200 บาทนะครับผมอ่ะนะครับ ร้านมณีอิเลกทรอนิกส์สุรินทร์นะครับผมก็เดี๋ยวลงเบอร์โทรให้เหมือนเดิมนะครับ แอดไลน์ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม